ด้วยอ่ะ
เออ
แบบลง story bye bye
เออ
Bangkok
แบบซียูนะ
bye bye
see you วันนี้เสื้อน่ารักไหม
เออ
ข้างหลังมีเยอะกว่าอีก
โอ้โห
คือไม่ทำการบ้านมาว่าที่ที่ไทเปหนาวใช่ไหม ก็คือใส่อย่างนี้มา แล้วหนาวมาก ขโมยเสื้อฟ้าใส่
อุ้ย หน้าจึ้งอ่ะอยู่ในกล้องพี่เฟิร์สอ่ะ
อ่ะอยู่แล้ว โอคิว hello everyone อ่า อ่าเป็นอะไรอะแบงค์ฮะ แบงค์เป็นอะไรอะ แบงค์เป็นอะไร
เนาะ
แบงค์อย่า
พี่ลมแรงมาก
แบงค์อย่า
ใครที่ผอมมีสิทธิ์ปิวนะครับบอกเลย
แบงค์อย่าบิน
อุ้ยสวยมากเลยพี่เฟิร์ส
แบงค์อย่าบิน แบงค์อย่าบิน
พี่เฟิร์สอยากได้มุมนี้อ่ะอุ้ยรู้แล้วทำอะไรดี
แบงค์อย่าบิน ทำอะไร
ขอเดิน
ไปไปเร็ว ไป เอาไป เอาไปอย่าอยู่ ไปอย่าอยู่เนาะ ขอหนี
เอาจริงๆนะ พี่ค่อนข้างจะแก่แล้ว แอบจะเหนื่อย เอา แบงค์เขาทำคอนเทนต์แล้วทุกคน กลับกล้องให้ดู
เราจะวิ่งผ่านแลนด์มาร์คทุกที่ที่มองว่าสวย คือแลนด์มาร์คของคนอื่นเป็นแลนด์มาร์คคนอื่นอะไรแลนด์มาร์คเราเป็นแลนด์มาร์คเรา feel นั้น
เขาบอกว่ามอสใส่เสื้อแล้วกลมกลืนสุด
จริงๆเราใส่
ๆไม่กลมกลืนกลมกลืนกับหลังคา
มาให้จริงใส่แค่นี้มาอันนี้ของป๋าไงยืมยืมป๋ายืมป๋า
อ่าสีตัด ยืมพี่ไป จริงตุ่มมาให้เข้ากับสถานที่
จริงๆเดี๋ยวต้องไปซื้อเสื้อใหม่แล้วขอเงินป๋าหน่อย
เอ้า
มันตัวเราแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเขายืมกันไม่ได้หรอกนะ
ได้กี่พัน
จริง
ขอ
<laughs> ขอเลยอ่ะ
ขอเงินหน่อย
โอ้
โอ้ยเฮ้ยรองเท้าเลอะ
อ่าใช่ครับ
รองเท้าใหม่เลอะ
ผมใส่วานิตี้ตลอดไป แฟนคลับว่าพี่เฟิร์สใส่วานิตี้ตลอดไปเอ้า โทษนะครับมีคน อ่า ไม่ได้โฆษณาแบรนด์ อันนี้โฆษณาแบรนด์หรือเปล่า ไม่มีอะไรเนาะ
โอ้โหวานิตี้ขับนี่มันเสื้ออะไรใส่สบายวานิตี้ยังหายหนาวเลยนะ
โห โอ้โห
โอ๊ยอะไรบังก็ไม่รู้
ทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะมาที่ไทเปอ่ะ อันนี้เป็นความรู้นะทุกคน คือเขาจะมีด่านกักกันพืชกักกันสัตว์ คือผมเกือบโดนแล้ว เกือบแล้ว เพราะว่าผมมาเอาสัตว์มา
เอาอะไรมา
เหนือ
เอาน้องเสือมาเหรอ
ตอนแรกใจสั่นเลยอ่ะ ตอนที่เขา
มอสเสืออะไรนะ
จอดแบบอะไร
เสือร้องไห้
ไม่ไม่ใช่ต้องมาแม่เชื้อชา
เข้าครัว
ในตาสวย พอละสวย เมื่อเธอยิ้ม
เออ เออ
เอา
รถเขาอยู่ไหนอ่ะ
รถมาแล้วค่ะรถมา
เอารถเราไหมฮะ
ใช่
ไอ้คันสีเหลืองนะ
<laughs> อันนั้นคือถ้าเรามาเองสองคนจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
จะบอกว่าทุกประเทศเราจะมีคอนเทนต์ลงจาก แต่ประเทศนี้อ่ะเดี๋ยวหาที่ลงก่อนเพราะเหลืองๆอ่ะพี่เฟิร์สระวังนกพิราบ หุยนกพิราบไปว่ะ
โคบินโจ
เล่นเป็นเกิน
เริ่มถึง
แสดงหลังไม่รู้อ่ะ
กำลังจะไปอีกที่นึงพี่เฟิร์ส spoil เขาหมดเลยเดี๋ยวลงรูปคนไม่กดไลค์อ่ะ
เอาเหรอ เอา
แฟนๆชอบรู้ก่อนเราไม่เม้นว่าแบบอุ้ยสวยจังอย่างเงี้ย
<laughs>
คือเวลาลงรูปคาดหวังคนเม้นอยู่แล้วว่าอุ้ยสวยอะโลดีนู่นนั่นแต่งตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนรู้ก่อนคนชอบไม่เม้น
เอ อ บา ให้พี่เอาขึ้นก่อน ขึ้นรถก่อนนะขึ้นแล้วจ้ะ อ่านี่คนแรกนะฮะน้องขวานน้องนาขวานเอาไปแล้วคนที่สองคุณฝ้ายอ่ะคุณฝ้ายขึ้นแล้ว
พี่ฝ้าย แมมมอส
อ่าแมมมอส ส่งน้องๆขึ้นรถไปแล้วนะครับอ่ะเราก็ขึ้นตาม
แล้วก็
อ่ะปิดจริง
หัวใจ อ่อนละ
แล้วต่อไปจะไปไหนกันนะ
ไป ไป ไปรับมัมมี่ก่อน
อ
ไปรับมัมไปรับมัม
ไป่รับมัมของคุณเจมส์
า แม่แม่บอกว่าคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกัน
มาวันเดียวเองนะ
คิดถึงแล้ววันเดียว
เพิ่งมาวันเดียวเอง
จริงบอกว่าเย็นนี้ลงรูปนะอย่าลืมเข้ามากดไลค์ว่าอุ๊ยแต่งตัวน่ารักจังคิดว่ายังไม่เคยเห็น
To be honest
มอสกำลังจะลงรูปเหมือนกันกำลังเมนว่ามอสเซ็กซี่มาก
โอ้โห
แต่ลงรูปเป็นบวชนะ คือลงรูปแบบไหว้พระ
เป็นว่า เป็นเพียงว่าเซ็กซี่มากพะยะค่ะ
เมื่อคืนนอนเยอะไหมครับ
เอาเป็นว่าไม่ได้เยอะมากแต่เยอะกว่าปกติ
เยอะ
อ่า
<laughs> เยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
นอนไปเจ็ดชั่วโมง
อ่า
แบงค์หก
แล้วเขาบอกว่า เอฟ ซี เฟิร์สตลอดไป
จบพี่โฮ เอฟซี
อันนี้เล่าเฉยๆเรา
อันนี้อวด
คิดถึงเอ้าเอาไม่มีคนว่าคิดถึงทุกวันอ่ะคิดถึงพี่เฟิร์สด้วยอันนี้ก็เล่าเฉย
จริงๆไม่ได้มีเมนนะ
<laughs>
เป็นอ่านเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้เม้นแต่เมค
จริงๆอ่ะ
มีคนคอมเมนต์บอกว่า
อ่านเมคเหรอ
พี่ขวัญดูตัวทวมทวมนะคะ พี่ขวัญ
เขาจะยังทุกคนเราโดนบูลลี่ทุกวันเลยอ่ะ
ครับ เอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเล่นหมด
น่ารัก
จริงๆอยู่หลังกล้องอ่ะคนที่โดนบูลลี่อ่ะคือใครวะ
คือฉันค่ะ
มอสแบงค์
คือฉัน
ฉันตลอดไป
เอาวันนี้บอกว่า I don't understand what you are saying but I love it
อ๋อ
อ่า
อ๋อ thank you
คิดถึงน้อนจัง
มาเร็วมาเร็ว
อืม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 
ตอนนี้ไทยกี่โมงอ่ะ
ถามถึงเรื่องนอนจะง่วงเหรอ
ไทย ตอนนี้ไทยบ่ายโมงครึ่ง
ใช่แล้ว
อะไร แม่โมงเองเหรอ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างครับผมอ่า
ถนนเจ้าที่ไทเป
ซินเจ้า
หมายถึงถนนในไลฟ์
เรา
ซินเจ้า
สินชา
สวัสดีค่ะ
มีคนมาไปด้วยได้ไหม
มาสี่
ทุกคนตอนนี้คือที่ว่าไต้หวันตอนนี้อากาศกำลังดีเลยอ่ะแบบไม่หนาวไปแล้วก็
เออ
จริง
ไม่ร้อนเลยแต่ว่า
นี่วิ่งนี่วิ่งกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะเหงื่อไม่ออกเลย
แต่พูดตรงๆว่าแดดอะสามารถทำให้คนคิดได้เลย แดดแรงมากแต่ว่าอากาศเย็นแบบลมมันเย็น
แต่ฉันน่าอยู่ได้นะถ้าแดดมีแดดและและมีอากาศหนาว
คือเราเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดดไง แล้วก็เราจะใจชื้นว่าเอออากาศเย็นแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ได้ทาครีมกันแดดแต่ว่า
อุ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
แว่น
เห็นปะล่ะพังหมด เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปช้อปปิ้งกันทุกคนตอนนี้ก็
อ่า
แม่ให้เงินมาหนึ่งล้านบาทแล้วบอกว่าถ้าใช้ไม่หมดอ่ะภายในสองวันอ่ะจะตัดแม่ตัดลูก
อ่า
ฟังนะคนเราหลับได้แต่ต้องตื่น
อ่า มีคนว่านี่อยู่เฉิงตู นี่ปะ
เฉิงตูคื
ใช่
อ
ที่จีน
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ประเทศไทยก็หนาวอยู่นะคะ
อ่า
อ่า How Western Thailand ตามอสเห็นคนรอดูตาโขนเต็มเลยดีใจ
โอ้ย
นี่
เห็นคนไปรีวิวในทวิตเตอร์ด้วยนะป๊าป๊า
อ่า
คนแบบ คนเมนเยอะมากใช่คนเมนเยอะ
คนที่พอเยอะๆเลยใช่
ไหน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 พูดถึงเรื่อง
มากว่า
จริงเหรอ
ตาโขนหน่อยเป็นยังไงบ้างไหน
ไปรีทวิตมาแล้ว
เนี่ยมีคนว่าในทวิตตาโขนกำลังตกคนได้เลยนะทุกคนบอกว่าน่าดูมาก
อุ้ยเดี๋ยวลงรูปตาโขนดีกว่าเบื้องหลังตาโขนเราไปถ่ายมาน่ารักมากเป็นคือแบบหนุ่ม
อืม
จริง
บ้านๆลงมาไหนดีวันนี้เลยดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่า
อย่าพึ่ง ฉันอยากลงนี่ก่อนฉันอยากลงวันเกิดฉันก่อน
พอคิดถึงคำว่าหนุ่มบ้านๆผมพี่คิดถึงเพลงเพลงหนึ่ง
ไอเด็กบ้านบ้านเราเด็ก
หนุ่มบ้านบ้าน ที่
เลี้ยง
อ๋อใช่
ที่ไม่เจียมตัวไม่ใช่เหรอ
วัว
อันนี้เพลงตาย
เอาเพลงใต้เหรออ่าโอเค
เพลงตาย เป็นคนตาย
ชอบตามอดพูดภาษาเลยนี่
เหรอ
อืม
จริง
จริงๆเราเพิ่งไปเรียนพูด
เรียน เรียนนานปะ
ไปเรียนมาใช่อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แล้วก็
โอ้โห
เราพูดไม่ค่อยเถือกนั่นแหละ
มันไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้าปาก
อ่า
เถิดเท่าใด
แต่เท่าใด
อืม เอาว่าประเทศไทยไม่มี
ใช่
ก็รู้สึกว่าอุ๊ย รู้สึกถูกคนมากเลยบางคนเนี่ยคือแบบชอบมาขอเลขเราแล้วในการสปองเขียนว่าขอให้ถูกหวยนะครับ คือแบบทุกอันที่เราหยิบให้คือแบบเหมือนมีความรู้สึกว่าตรงกับ ตรงกับทุกคนเลย
แล้วร้อยสามสิบคนอ่ะแบงค์นั่งเขียนแบบ นานมาก
ใช่จะบอกว่าแบงค์นั่งเขียนทุกใบนะครับ
ใช่
อันนี้มีพยานเยอะมาก
ใช่ ต้องเขียนทุกใบ
นั่งเขียนถึงกี่โมงก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นอ่ะ
ถึงตีสามตีสี่
ถ้าอ่านไม่ค่อยออกบอกกันได้เพราะบางทีลายมือเราอาจจะ
คือลายมือแบงค์อ่ะ
ไม่สวยมาก
มันเขียนจริงๆจะเขียนให้เยอะแหละแต่ว่าตัว
เป็นคน
กระดาษเล็กด้วย
เป็นคนที่เขียนหัวหนังสือใหญ่มาก
เออมอสลงรูปเพราะว่านานๆทีมอสจะเล่นโซเชียล
แบบ
กล้ามาพูดเพิ่งจะห้ามไป
ชอบห้ามแบบเนี้ย
ทำ อืม
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงอะไร
ถ้าคิดถึงก็มาหากันบ้างนะทางนี้ก็อยากเจอนะครับเห็นไหมล่ะ
อืม
น่ารักจังเลยอะ
เนี่ยมีคนบอกว่าซึ่งพี่เองก็ขอให้ถูกหวย แล้วก็ได้ใบอะไรอย่างนี้แน่เลย
จริงเหรอ
น่ารัก
ใช่แล้ว
ฟังแล้วจะบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะจะมีแค่ไม่กี่คำที่ที่แบบเขียนเหมือนกันประมาณสามสี่ใบที่เขียนเหมือนกันนอกนั้นไม่มีใบไหนเหมือนกันเลยนะส่วนใหญ่คำที่เขียนเหมือนกันจะเป็นคำว่าแบบ แบบ เหนื่อยไหมแบบแบบส่งกำลังใจให้อะไรเงี้ยจะเหมือนกันกับ I'm อ่า here อ่า for for you อะไรเงี้ย I'm here for you อะไรเงี้ยจะเขียน เขียนแบบประมาณสามสามใบสี่ใบนอกนั้นอ่ะไม่มีเขียนใบไหนเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละคนที่ได้ไปก็คือ ก็คือเป็นดวงของคนคนนั้นใช่เนี่ยพักผ่อนนะครับ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับมัมหมี่ทุกๆวันนะครับ
นี่มีคนบอกว่าเปิดมาแล้วร้องไห้เลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยขอบคุณเอา
<laughs> ขวัญช็อต feel ละ ขวัญบอกว่าเปิดมาร้องไห้เลยเพราะอ่านไม่ออก ไม่ใช่มันซึ้ง
ก็เหมือนก็ ก็เหมือนเค้กอะ ใช่อะไรนะเค้กทำไมนะ เก็บของเสร็จแล้วกำลังจะบินใช่ไหมแล้วเหมือนแบบอ่ะทุกคนขอบคุณที่มาช่วยงานนะครับแล้วก็มากินเค้กกันแล้วก็แบ่งเค้กกันหนึ่งก้อนใช่ไหมแล้วพอกินไปเรื่อยๆคนก็บอกว่าหุ้ยเค้กอันนี้อร่อยมากอร่อยมากเลยเนอะโอ้อร่อยเนื้อดีมากเนาะเค้กอะไรก็ชมชมกันเสร็จปุ๊บ
อืม
ยายขวัญเขาพูดว่า อันเนี้ยฉันซื้อเอง ฉันอะซื้อมาให้แบงค์ฉันกลัวไม่มีเค้กแบบไปเป่าบนเวทีอะไรอย่างนี้
อืม
ฉันก็อุ๊ยน้ำตาจะไหลแล้วอุ๊ยแค่แบบซื้อเค้กให้ฉันอะ กำลังจะน้ำตาไหลแล้วแล้วขวัญก็พูดว่าแต่เดี๋ยวฉันเบิก <laughs> พอนี้พอนี้ คือพูดว่าซื้อเองคือเดินไปซื้ออะเดินไปซื้อเอง
เป็นคนซื้อเองแต่ไม่ใช่เงินตัวเอง
แต่ไม่ใช่เงินเขาเขาเบิก
เลิกอยู่แล้ว แกเป็นใครฉันต้องซื้อให้
คือ คือ เออ เห็นไหมล่ะทุกคนดูแล้วกันว่าพี่ขวัญแท้ธาตุแท้เป็นยังไง
เวลา
อ๋อเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะผิดผิด
จบ
รอยหยิบเต็มหลังไปหมดแล้วนะ
โอ้ย
อุ้ยเธออยากให้เขาดูเลย
หยิกตัวเองหยิกตัวเอง
<laughs> เอาสุดข้างใครเนี่ย
ช้อนพอๆกัน
หยิกตัวเองแล้วบอกพี่ขวัญทำจริงพี่ขวัญไม่ได้ทำนะ
อืม
โอ้มันดีดูหลังพี่ขวัญดิเป็นรอยเต็มไปหมดละ
เพราะ
ยุงกัด
<laughs>
ยุงกัดอะไรกัดไง
ปวดหัว พวกนี้ไปก่อนคือจะบอกว่าผมอะกับมอสอะไม่ได้เที่ยวเลยแบบจริงๆแบบจริงจังเลยอะทริปเนี้ยคือมาทำงานก็จริงแต่ว่าก็มีแก๊ปที่ได้เที่ยวเยอะ
มันเป็นเรียกว่าเป็นทริปทำงานที่มีเวลาชัดเจนว่าต้องทำวันไหนเวลาไหนใช่
ทำถึงกี่โมงเนาะ
ใช
แล้วเราก็เลย
่
ยัง
รู้ว่าช่วงไหนที่เราจะไปเที่ยวได้บ้างมันชัดเจนมากเล่ยมันทำให้เราเออได้เที่ยวจริงๆ
ใช
ไม่แล้วส่วนใหญ่ทุกครั้งเวลาเรามาแฟนมีใช่ไหมเขาจะมีคนคอยดูแลเรา
จังๆจริง
ใช
หมายถึงว่าเราจะเป็นทัวร์แบบ
่
วี ไอ พี แต่ไปตามที่ต่างๆที่แบบนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแต่พอครั้งนี้เราได้มาเขาเรียกว่ามา
ๆใช่ มาเอง
ไปที่ที่มันอยากไปจริงๆแล้วก็
ไปที่ เออแล้วไปที่ที่เหมือนกับ local ด้วย
มีความมองเบี้ยว
คือบางทีเราแค่ไป
อันตรายได้อะไรได้
เออเหมือนไปเดินตามตลาดนัดเขาหรือว่าไปเดินตามถนนที่มีขายของกิน street food อะไรเงี้ยคือ happy เนาะเมื่อคืน
เนาะ
happy มาก
ก็เวลาไปกับไปกับอุ้ยช็อปใหญ่มากเลยอ่ะเธอ
หลุยส์วิตตอง่
นี
อุ้ยน่าเดินมากห้างเนี้ย คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคพี่เฟิร์สอยากเล่าอันนี้
อุ้ย
คือจะบอกว่าเวลาไป
อืม
fan meeting อ่ะ แบบเขาก็จะพาเราไปดูแลอย่างดี แล้วก็จะพาไปสถานที่ร้านอาหารแบบอย่างดีทุกอย่างคือดูแลดีอะไรเงี้ย ทีเนี้ยถามว่ามันก็ดีสำหรับสำหรับทีมงานอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่nature MosBank ก็จะชอบไปเห็นวัฒนธรรมแบบจริง ๆ ของแต่ละประเทศอะไรเงี้ย เราก็จะพยายามแบบ ไปในที่ที่มันมีความ local ไปเห็นแบบผู้คนแบบที่อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยมันก็จะแบบ touching มากกว่าว่าโอเค คนที่นี่เขาเขาชอบแบบนี้กินแบบนี้แบบมีวิสัยทัศน์แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นทริปนี้ก็เป็นทริปที่ถือว่าได้เที่ยวตามสไตล์มองเบลจริง
เป็นทริปปล่อยใจเป็นทริปปล่อยใจเป็น
ๆปล่อยใจ
feel แบบถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ใช่ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ มีข้อดีก็คือ เอ่อทางทีมงานที่มาเนี่ยเขาให้รถเรามาคันหนึ่ง ซึ่งจะไปไหนก็ได้ตามใจเรา แล้วก็มีพี่เฟิร์ส มีพี่ฝ้าย มีพี่ขวัญที่แบบคอยช่วยเหลือนี่นั่นไม่งั้นนะ ตามอสเอยตาแบงค์เอยก็คือจบ
แต่ข้อเสียก็มีนะที่มาเองอ่ะข้อเสียคือ หมดเงินเยอะมาก เพราะว่าเดินไปเรื่อยอยากซื้อไปเรื่อย
จริง
เมื่อวานนี้คือหมดตังค์เยอะมากไหนจะนู่นนั่นนี่ลังโฟมแบงก์อีก
จริง
อะไรอีกคือ
ฉันหมดไป
อันนี้คือเหล้า
ปวด
หมด
จะบอกว่าเมื่อวานหมดเงิน
อิน
ปวด
ไปเยอะมากแบงค์หมดไปเจ็ดสิบกว่าบาทเลย
ปวดแล้วแบงค์ได้ลังของ
โอ้โห
คือเยอะมากจริงๆ ไม่เคยจ่ายเยอะเท่านี้
โจ
แต่มอส
อ่ะ ธนาคารโทรมาบอกให้จ่ายละ
ไม่อันนั้นธนาคารเธอ แต่มอสหมดไปเยอะ
เออ
ก็นั่นแหละทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากจบเอ่อทริปนี้ไปแล้วอะจากที่เราพักผ่อนเสร็จแล้วอะผมอยากจะทำแบบแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่แท็กจะจะจะ quote ทวิตเตอร์ขึ้นมา แล้วก็อยากให้คนแบบเอารูปที่ได้จากกาชาปองอะมา sharing กันว่าใครได้อะไรบ้าง อยู่ในอยู่ในหัวข้อนั้น ก็เดี๋ยวผมทำแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าอยากอยากเห็นว่าใครได้อะไรไปบ้าง
เอ
อืม
ใช่ก็เดี๋ยวรออ่านนะครับ
อ
อืมนี่มีแฟนคลับต่างชาติถามว่า sorry เอ่อ to ask how old are you เอางี้ดีกว่าเราเพิ่งตอบครับ ถามแฟนคลับในไลฟ์ดีกว่าว่า ถามเลยอ่ะ ปีนี้แบงค์อายุเท่าไหร่ครับ มีคนถามไหนตอบกันหน่อยเร็ว
อ่ะต่อไปแล้ว
อ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้แฟนคลับตอบสิเออว่ามีอายุเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
อายุรวมเท่าไหร่แล้วปีนี้
อ่านเธอทายก่อน
โอ้ทายมันทายยากอ่ะ
ใช่ใช่
มันแปะอยู่หน้างานเลยดิ มันแปะอยู่หน้า ครับ
เอ่อ twenty
Twenty อุ้ยใกล้เคียงมากแต่ว่า
มีคนตอบมาแล้วห้าสิบสอง
ใครก่อนอยากรู้ละ
คิมโมมีว่าห้าสิบสอง
โอเค
อีกสามปีเกษียณละ
คิดว่ามีแรงเกิ่น
อา คนอื่นตอบถูกว่ายี่สิบห้า
อ่ะที่สองแรงมาก
เอ้ยมีคนนี่นี่คนนี้แบงค์ถูกใจเลย บอกว่าแบงค์อายุสามขวบ
ว้าว
อ่าพี่เจ
ไม่มันโตไม่ทันแล้วเนาะโต
อ้าวว้าว
สามขวบ แล้วก็มีนี่ มีพี่ เอ่อ พี่บีบีนี่สองขวบห้าเดือน ทำไมทุกคนตอบสองขวบสามขวบหมดเลยอะ
จริงๆตอนนี้แบงก์กินไอ้นี่นะ
อายุสิบแปด
ซีแลกนะ ซีแลกนะ
ซีแหละคืออะไรอ่ะ
ค่าโอ๊ตเด็ก
ไม่ปรากฏว่าแฟนคลับต่างชาติคนที่ถามมาเชื่อจริงแล้วไปฟ้องกรมแรงงานมาใช้แรงงานเด็กมาแสดงละคร
ฟังนะเชื่อจริงก็เกินสามขวบอ่ะ
นี่สิบแปดสิบแปดแน่ๆมาเต็มเลย
จริงจริง จริงๆแล้วอายุ nineteen
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
nineteen จริงๆ
หน้ามันไม่ให้อ่ะ
คืออะแบงค์
ฮะ
ฟังก่อนสิ คืออย่างมอสอะ
ฮะ
หน้าจะแก่ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแต่ผมอะ หมายถึงว่าเธออะ เอเชียกับฝรั่งจะไม่เหมือนกันเธอเอเชียเขาจะโตไปเรื่อยๆหน้าจะค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าฝรั่งอะอย่างฉันอะเป็นลูกครึ่งใช่ไหมหน้าฉันจะแก่ตั้งแต่อายุสิบเก้าเลยคือหน้าแบบนี้ตั้งแต่อายุสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยก็จะหน้าเหมือนเดิมเพราะงั้นอะ
มีแค่จะเสื่อมโทรมลงนิดหน่อยเนาะ
มีแค่จะเสื่อมโทรมแต่ว่าหน้าจะคงเดิมใกล้เดิมมากๆอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างฉันอะน่าจะเปลี่ยน
ก็ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าหน้าแก่ตั้งแต่เด็กแล้วคนก็จะมองว่าเราดูโตตั้งแต่เด็กแต่จริงๆอะหน้าแบบนี้คนก็จะบอกเฮ้ยหน้าไม่เปลี่ยนเลยจริงๆคือมันมีช่วงที่เปลี่ยนแล้วแล้วมันแต่มันแค่อยู่ไปเรื่อยๆแต่มอสอะ
แต่แกมาแกไม่วาวแฟกไงของฉันมันเปลี่ยนทุกเดือน
<laughs>
จริงๆตอนที่ไม่ทำอะไรหน้าก็เปลี่ยน
ตื่นมาบางทีตาอยู่ตรงเนี้ย
อันแปลกๆอ่ะ
<laughs> คือหน้ามันเปลี่ยนเกิน
ไม่คือเป็นคนเราเป็นคนไทยเนาะคนไทยแบบน่าจะเปลี่ยนบ่อยมากอย่าง baby fat หายหน้าเปลี่ยนละแบบคางแหลมขึ้น
ใช
ตาตกล่งรอยแก้มหายคือหลายๆอย่างมันทำให้หน้าผมเปลี่ยนบ่อยมากบางทีอะไปดูรูปเก่าๆคือเฮ้ยหน้าไม่เหมือนเดิมเลยจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะบางทีอะแต่บางทีก็ทำบ้าง
จริงแค่กินน้ำ
เขาบอกว่าสรุปว่าแบงค์อายุยี่สิบห้าแล้วปีนี้คุณมอส
ใช่
ไม่ใช่ nineteen
อายุอะ nineteen อ๋อ
ให้ทุกคนมองว่า
nineteen nineteen แล้วมอสอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
หมอละให้ดาวให้ดาว
เจ็ดสิบสาม
โอ้โหพี่ขวัญเดาว่าเจ็ดสิบสามเหรอ
พี่ขวัญไม่ต้องบอกอายุตัวเอง
เออ
ให้เดาครับผมอายุเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหม
ฉันรู้ สามสิบเจ็ด
จบ
ก็จริง
พี่ซัน
สามสิบสอง
อ่า
ก็สามสิบสองก็
พี่ซัน
พอนับแล้วจะเป็นน้องแกห้าปีอ่ะ
สามเดือนแล้ว เหนื่อยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพสวยๆฝากทุกคนต่อกันแล้วนะครับผมแล้วก็
เออ ทุกคนอยากให้ป้าถือโทรศัพท์เลยสงสารเดี๋ยวเรามาไลฟ์เอ็นก่อนเดี๋ยวว่างๆเดินเดินเล่นๆเดี๋ยวมาไลฟ์สดกันก็ขอบคุณทุกคนนะ
ยังไง ใช่
ทุกคนคอมเมนต์บอกว่าพี่เฟิร์สตัดริวสวยๆนะคะอย่างงี้
ที่ดูไลฟ์
เอ้า
บอกพี่เฟิร์สตัด reel MosBank ลงไอจีพี่เฟิร์สเยอะๆนะ
ถ่ายไม่ค่อยเป็นนะสิถ่ายวิดีโอไม่เก่งอ่ะ
โอ้โห
บอกให้ป๊าป๊าถ่ายรูปชายลงเยอะๆนะใน reel ตัวเองอ่ะ
เออเออเออ
อุ้ยคนดูแปดพันเลยเหรอ
ใช่แปดพัน
ทำไมยังสามขวบอยู่เลยอ่ะพี่เฟิร์ส มัน delay เหรอ
ยังสามสิบสองอยู่เลยอ่ะงง โอเคครับทุกคนครับไปแล้วนะครับผมเราเจอกันใหม่นะครับ
โอเคปะ ไปปะ
บ๊ายบายครับ
อ่ะขวัญบายบายไฟบายทุกคนอ่า
มองไม่มีขวัญเลยอ่ะจมเหมาะ
อ่า
ตัวเล็กอะทำไมอะ
เร็ว